Quest ถัดไปกันเลย อันนี้จับ Unicorn เนาะ โอเค เดี๋ยว warp ไปตรงนี้เลยได้ไหม นี่ไง ไปเลย
I've always said that travel broadens the mind.
ให้ไปคุยเหรอ อยู่ไหน
I beg your pardon, but would you mind helping out an old woman?
ให้ช่วยคนแก่หน่อยได้ไหม
Is everything all right?
เป็นอะไรไหมคะ
Oh, bless you.
โอ้ ขอบคุณที่มาถามนะ
Thank you for asking.
ฉันชื่อเบ็ตตี้
I'm Betty,
เบ็ตตี้บัคบรูค
Betty Bugbrook, and no,
อ๋อ ไม่มีอะไร หรอกทุกอย่างโอเค
everything is not all right. It's my dear friend Hazel.
คือเพื่อนของฉันน่ะชื่อแฮเซล
<gasps> She's in trouble.
เธอมีปัญหา
Hazel?
แฮเซลเห
Yes.
รอ
Oh, she's a unicorn.
ใช่ เธอเป็นยูนิ คอร์น
Known her for
รู้จักเธอมาเป็นปีแล้ว
years. She doesn't like to leave the forest, so
เธอไม่ค่อยชอบออก จากป่า
I visit her once a week to brush out her mane and
ฉันไปหาครั้งหนึ่งไปแปรงขนให้
bring her some treats.
แล้วก็เอาขนมไปให้
<gasps> Her coat is
ขนสวยมากเลย
glorious. Well, the last time I saw her, we were violently attacked by a pack of wolves.
ครั้งสุดท้ายที่ เห็นเธออ่ะ โอ้ เราโดนหมาป่าโจมตี
Hazel, loyal friend that she is, leapt in front to protect me, and in the process,
โอ้ยเลเซลเพื่อนที่แบบ
I fear she may have been injured.
โรยัล เพื่อนที่ซื่อสัตย์มาปกป้อง ฉัน
I'm sorry to hear that.
อ๋อเสียใจด้วยนะคะ
I want to help her, but she seems to have gone into hiding,
ฉันอยากช่วยเธอแต่ว่า เธอหายไปอ่ะเธอน่าจะกลัว
out of fear, I'd imagine.
เธอก็เลยไปซ่อน ฉัน คิดว่างั้นนะ
I know you Hogwarts students learn a fair bit about caring for beasts.
ฉันรู้ว่านักเรียนฮอกวอตส์ อ่ะ
Perhaps you could find my unicorn friend and get her somewhere safe so that she can heal.
ดูแลสัตว์วิเศษได้ ดี ช่วยช่วยพาเธอไปที่ปลอดภัยได้ไหม เธอจะได้รักษาตัวเองได้ โอเค แต่ว่าคุณไปเป็นเพื่อนกันได้ไงหรอ
How did you become so close with the unicorn?
เออ คุณสนิทกับ Unicorn ได้ไง
It was luck, truly.
มันเป็นโชคแหละ จริงๆแล้ว
I came across her when she was a little golden foal, didn't even have a horn yet.
อ๋อ ตอนเจอตอนเด็กๆยังไม่มีเขาเลย
Oh, she trusted me straight away.
เธอก็เลยไว้ใจ
We'd play together for hours.
ฉัน เราเล่นด้วยกันเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย
Oh, I do hope she'll be all right.
อ๋อ หวังว่าเธอจะยังโอเคอยู่นะ
Unicorn hair is a
ขน Unicorn มันมี
valuable wand core,
ค่ามากเลยเป็นแกนของไม้
and I suppose losing a hair or two mightn't hurt her.
กายสิทธิ์
But I'm terrified those poachers will want her for her blood to keep themselves alive.
อืม ฉันกลัว ว่าพวกล่าสัตว์มันจะ เอาเลือดเธอไป
<gasps>
อืม
And that is more than I can bear to think of.
อ๋อ ฉันทนคิดแบบนั้นไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยวจัดการให้ค่ะ
I'll keep an eye out for your unicorn friend
เดี๋ยว ลองดู
and take her to safety if I see her.
Unicorn เพื่อนของคุณให้นะ แล้วก็พาเธอไป
Oh, you've a good soul.
ที่ปลอดภัย
I can always tell. Please, risk your own safety, though. I don't know precisely where she is, but
ไม่ แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนแต่
I can tell you
ว่า
that her den is north of Hogsmeade.
เธอน่าจะอยู่ตอนเหนือของฮอกมีด
And although I haven't been able to brush her lately,
เอ้าช่วงนี้ไม่ได้หวีขนเลย
I imagine she still has the brightest, most beautiful coat of her entire herd.
อ๋อ เธอน่าจะมีขนสว่างที่สุดในฝูงเลย
Remember, you'll know her by her brilliant coat.
อย่าลืม หรือจำไว้นะ
Oh, and be warned, she's a stubborn girl.
เธอเป็นเด็กดื้อ
She may need some convincing to come with you.
อาจจะต้องแบบโน้ม น้าวใจก่อนให้มากับเธอ
I need to look for a unicorn with a beautifully bright coat.
โอเค ฉันต้องหายูนิคอร์นที่แบบขนสีสว่างที่สุด
Sounds as if she's in trouble.
ไม่น่าจะมีปัญหานะ ไปเลยนี่ไปหา Unicorn ก่อน อยู่ตอนเหนือเหรอ เดี๋ยวนะ ขอเอาเตรียมกระเป๋าก่อน โอเค กระเป๋าพร้อม ไปได้ เดี๋ยว ไกลมากปะ โอ้โห ไกลอยู่นะเนี่ย บินเอาได้ไหม บินเอาละกัน อ้าว ไม่ให้บินแฮะ โอ้ ไม่บินงั้นเดินก็ได้ ไม่เคยมาแถวนี้แฮะ แปลกจังทำไมเขาไม่ให้บิน อ๋อจ้ะ เฮ้ เฮ้ เจออะไรเหรอ หมาป่าเหรอ ดีพาโซคืออันไหนนะ อันนี้ ไหนอะอยู่ไหน
Revelio.
ไม่เห็นมีเลย อยู่ตรงไหนอะ อ๋อ อยู่นู่นเหรอ ฮัลโหล เออ กระเด็น โอเค เก็บขนได้แหละ ไปต่อ เมื่อกี้มาจากทางไหน
Revelio.
โอเค ไปทางนี้เลยละกัน Unicorn อยู่ไหนนะ ฮึบ บินไม่ได้จริงๆเหรอ ขอดูหน่อย เฮ้ย ตรงนี้ อ๋อ คือกะแบบให้สู้กับตัวนั้นเสร็จแล้วค่อยให้บินใช่ไหม อยู่ไหน
A castle. Must have been quite stately in its time.
ใกล้ถึงยังเนี่ย โอ้ บินผ่านช่องหิน
I found a Diricawl den near one of the hamlets. Made some galleons off that little find.
โอ้ยขอลงไปสู้หน่อย ช่วงแถวนี้มีศัตรู ฮึบ อ้าว ลงไม่ได้ ตรงนี้ลงได้ปะ โอ้โห รออยู่ตรงนั้นเลยอะ ฮึบ อยู่ไหนอะหนู
Confringo!
เฮ้ เดี๋ยวต้องไปทางไหนต่อนะ เจ้า Unicorn อยู่แถวนี้ใช่ไหมอะ แถวนั้นเหรอ
Hazel must be here somewhere.
เฮเซลต้องอยู่แถวนี้แน่เลย อืม โอ้โห
Confringo!
ระเบิดไปเลยเจ้าหนู ฮึบ ล่วง
Revelio. Come on, Hazel.
ไหนเฮเซล
I would say that Irondale is not
เฮเซลเจ้า Unicorn อยู่ไหนนะ
appropriately named.
นั่นเหรอ นั่นปะนั่นปะนั่นปะ
Ha!
อย่าหนีดิน้อง ไหนอะ เจ้าตัวน้อย เฮ้ย ไปไหนกันเดี๋ยวนะ พังตัวได้ปะ เฮ้ยอยู่นี่ อยู่ไหนนะ แถวนี้ปะ ตรงนั้นไง มากับพี่เธอ ทำไมยังไม่ได้เหรอ เย้ เย
Professor Howin will never believe this.
้ เก็บได้แล้ว Unicorn ให้ อะ ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ ทำไม mission ยังไม่ complete อ่ะ
Revelio.
อ๋อ มีตัวอื่นอีกเหรอ อ้าว ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่แฮเซลเหรอ เฮ้ย แล้วคือ แฮเซลอยู่ไหน แถวนี้ขึ้นไหมก่อนนะ ปิ้นดูได้ไหม แป๊บ แป๊บนึง ที่ต่อ
Revelio.
อยู่ไหนนะอุ้ยเจอแล้วอยู่นู่นอยู่นู่นแถวโน้นเหรอ ลงก่อน เฮ้ย น้องอย่าหนีดิ โอเค ซ่อนตัวก็ได้ เฮ้ยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะพรางตัวก่อน อืม ฮ่า อืม โอเค ได้แล้ว เอาไว้หน้าเดียวกับกระเป๋าง่ายดี ไหนอยู่แถวนี้หรอ อย่าดื้อนะ มาด้วยกันซะดีๆ เย้ ไงตัวนี้ชื่อแฮเซลยัง
I can take Hazel back to a vivarium now.
Yes โอเค
I should let Madame Bugbrook know she's safe.
มีอีกไหมอ่ะ
Revelio.
เฮ้ย นี่เซนทอร์นี่ อ้าว เซนทอร์ไม่ชวนทะเลาะแล้วเหรอ คราวที่แล้วยังจะเหยียบเราอยู่เลย มีอีกไหม มีอีกตัวเปล่า แถวนั้นคืออะไรอ่ะ อินฟิเลียน อ๋อ พวกซอมบี้เหรอ ไม่เอา ขี้เกียจบวกแล้ว
Revelio.
หมดแล้วเหรอ โอเค หมดแล้วไปก็ได้ วาร์ปมาเลย เฮ้ย จะวาร์ปน่ะ อืม
Off on another adventure, are we?
เจอแล้ว
Madam Bugbrook, I found your unicorn friend, Hazel.
คุณบ็อกบรูก ฉันเจอเพื่อน Unicorn ของคุณแล้วค่ะ
What a relief!
อ๋อ เธอเป็นอะไรไหม
Is she all right?
เธอโอเค
Are you all right?
ไหม
Do you have a safe place for her to stay?
เธอ มีสถานที่ปลอดภัยให้เธออยู่ไหม อ๋อ โอเคค่ะ
We're both fine, and I have a safe place for her at Hogwarts.
เราโอเคค่ะแล้วก็หนูมีที่อยู่ที่ฮอกวอ
You've a kind heart, you do.
ตส์ อ๋อ เธอใจดีจัง
I'm relieved and thankful that you'll take care of her.
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะที่ ช่วยดูแลเธอน่ะ
I shall miss my sweet pointy pony,
อ๋อ ฉันน่าจะ คิดถึง
but I know she's safer away from the poachers.
อ๋อ แต่ก็ดี
<gasps> Do give her a nice brushing for me, won't you?
ที่แบบเธอ ไม่โดนพวกเจ้าล่าสัตว์จับไปอ่ะ ฝากหวีขนด้วยนะ
Take good care of Hazel now.
โอเค ได้เลย ขอกลับไปห้องต้องประสงค์เอาน้องไปปล่อยดีกว่า ไปปล่อยห้องไหนดีนะ ห้องนี้ไหม ห้องนี้มีตัวอะไรอยู่ จำไม่ได้ละ อืม เราได้ปล่อยอะไรไว้ในนี้ไหมอะ ยังเหรอ เฮ้ย นี่ไง อ๋อ ปล่อยคังคกไว้ สวัสดีน้องคังคก เป็นไงอยู่ดีไหม เดี๋ยวนะ ให้ขนมหน่อย สวัสดีเจ้าคังคกน้อย เราบักบีกเราอยู่ไหน ไม่ใช่ แล้วอะไรนะ ฮิปโปกิฟอ๋อ นั่นไง ฮิปโปกิฟอยู่นู่น สวัสดี ไฮวิง กินหนมมา งั้นปล่อยที่นี่เลยนะแก เฮ้ Unicorn มันอยากอยู่ในป่าป่ะนะ อืม เอา Unicorn ไปปล่อยในห้องป่าดีกว่า Unicorn มาอยู่ชายหาดมันก็จะแปลกๆไหม ห้องป่า อยู่ข้างล่างปะ อืม โอเค ห้องนี้ เฮ้ย ห้องนี้ไง เจ้าตัวน้อยมากินขนมมา เอ๊ะ ทำไมไม่ได้ โอเค <laughs> กินขนม เด็กมาเพียบเลย เด็กน้อยมาเดี๋ยวเอาของเล่นให้เล่น เฮ้ย เล่นลูกบอลกัน มีเป็ดด้วย เฮ้ย มาเล่นลูกบอลกันน่ารักอ่ะ สวัสดี ไม่เจอกันนาน เฮ้ย กดผิด กดผิดเฉย เดี๋ยวนะ เอาสัตว์ออกมาไง อ๋อ กดผิด ห้องนี้มีสี่ชนิดเต็มแล้วเหรอ งั้นเอาบางตัวออกก็ได้ เดี๋ยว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  อ๋อโอเค
I'll look after you.
เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ตัวลูกเหรอ อ๋อมันมีลูกกันแล้วใช่ไหม เอาพันธุ์ไหนออกไป เอาเป็ดไปไว้ริมน้ำห้องนู้นดีกว่า แล้วเราก็ปล่อย Unicorn สองตัวเลย เย่เอามันเพศเดียวกันนี่ ฮาเซลเดอะ Unicorn โธ่สร้างโรงผสมพันธุ์ไม่ได้เลยอะ อืม ได้จับ Unicorn อีกตัวได้ที่ไหนนะ อืม น่ารักจังเลยโอ้ย Unicorn น่ารักอะ น้อง Unicorn วิ่งเร็วจัง มาให้ขนมก่อนได้ไหม เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิ เฮ้ยอยากให้ขนมตัวนั้นน่ะทำไมมันวิ่งเร็วจังเลย Unicorn อยู่นิ่งๆหน่อยจะให้ขนม น้องไม่สนใจเราเลยอะ Unicorn หยุดก่อน หนม ยอมกินซะที แปรงขนด้วยเลย แปรงขนด้วย กินนมกินนม แปรงขนต่อเลยไหม เฮ้บ เออ เฮ้ได้ขน Unicorn แล้ว ขอขนไปอัพชุดหน่อยนะหนู คือทางออกอยู่ตรงไหนนะ อ๋อตรงนี้ เอ๊ะเดี๋ยวกันนะ เครื่องอ่านชุด อืม เจอแล้ว
Deek thinks you've made marvelous improvements.
This will be more useful when I have something to identify.
อ๋อ ไม่มีเหรอโอเค งั้นดูชุดแป๊บ อุ้ยได้ทาเลนต์ใหม่ด้วย ลงไม่เปลี่ยน damage ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ไปอัพชุดดีกว่า อันนี้ใส่ชุดไหน ลง เอ้ย อันนี้ขึ้นแฮะ อ๋อ ขึ้นอันลงอัน อืม เอาอันเดิมมาดีแล้ว โอเค อัพได้ เอาขน Unicorn แป๊บอันไหนดีนะ Imperio อ๋อ damage กับต้นไม้ damage increase damage from ancient magic ก็ดีนะเนี้ย โอ้ย ไม่มีขนสองตัวนั้น เฮ้ย เราต้องไปเก็บขนมาเพิ่มแล้วแหละ ขนไม่พอ อันนี้อัพได้ โอเค อัพนี้แล้วกัน ขนไม่พอ <laughs> ต้องไปเก็บขนมาเพิ่ม อันนี้ได้ โอเค อัพขนเสร็จแล้ว เพิ่ม talent หน่อย อันไหนดีนะ stealth ไม่ค่อยได้อัพเลยแฮะ อันนี้อะไรอะ ให้วิ่งเร็วได้ตอนหายตัว อ๋อ enemy จับได้น้อยลง เพราะไม่อะไม่ค่อยได้ใช้หายตัว ดู Dark Art ดีกว่า อันนี้อะไร Arresto Momentum ฆ่า enemy ด้วย Avada Kedavra Kill all cursed enemy โอเค จัดไป โอเค เดี๋ยวไว้ค่อยลุย quest ต่อไป บ๊ายบาย